ใช่ไหมคะ
ค่ะ เมื่อเช้าก็ตอนประมาณตีสี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะมีเอ่อ คุณน้าที่ดูแล มีคนที่ดูแลคุณพ่ออยู่ แล้วก็ แกก็เหมือนเห็นแกนอนนอนนิ่งๆอะค่ะ
อืม
ก็เข้าไปปลุกโดยปกติอะไรเงี้ยตีสี่ตีห้าแล้วก็เหมือนแกก็เหมือนเอ่อหลับไปเลยค่ะ แกก็ไม่ได้ตื่น
คือมีสัญญาณอะไรก่อนไหมครับว่า เฮ้ย น่าจะ อะไรเงี้ย
ไม่ได้มีสัญญาณอะไรแต่ว่าเมื่อประมาณสามอาทิตย์กว่าที่ แกเหมือนแกเริ่มเอ่อมีอาการแบบหายใจไม่ค่อยสะดวก
อืม
พวกลูกๆก็เลยพาแกไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
แกก็ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสามเดือนเอ่อสามอาทิตย์
อืม
สามอาทิตย์กว่า แล้วก็ เอ่อช่วงนั้นก็เหมือนแกหายใจไม่ค่อยสะดวกคุณหมอก็ต้องดูแลตลอดสามอาทิตย์นั้น
ค่ะ
แล้วก็พอผ่านจากสามอาทิตย์กว่ามาเนี่ย คุณหมอก็มาบอกว่าแกก็ดีเหมือนดีขึ้นหายใจได้เองนะแล้วก็แกก็ดูแล้วอยากกลับบ้านคุณหมอบอกกลับได้แล้วอะไรเงี้ยก็กลับบ้านมาตั้งแต่วันพฤหัส
ค่ะแต่
อ่าน้องๆเขาก็ไปดูแลกัน
แต่ช่วงที่กลับบ้านมาคุณหมอได้บอกไหมคะว่ามีความเสี่ยงอะไรเกี่ยวกับโรค
จริงๆตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ
ค่ะ
คุณหมอแจ้งเราไว้อยู่แล้วว่าเออแกอาจจะไม่ค่อยไหวแล้วนะแกแกเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะน้องๆลอง
ค่ะ
ค่ะ
ใช
ส่วนตัวเรา
่
เราก็ได้มีเวลาทำใจก่อนหน้านี้ไว้แล้ว
อืม ทำใจแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเออเนาะตั้งแต่วันแรกลูกๆก็ไปกันหมด
วันแรก เออ ค่ะ
ครบนะเหลือน้องคนที่เพิ่งคลอดลูกคนเดียวที่ไม่ได้ไปใช่ไหมก็ไปกันครบหมดเพื่อไปไปไปดูไปดูแลแกอะไรแบบเนี้ย
ตอน
ตอนตอนที่กลับมาบ้านคือคุณอามีอาการยังไงหมายถึงว่าแบบมีสติรับรู้หรือว่าพูดคุยทานอาหารอะไรได้ปกติ
อ่าอยู่ที่อยู่ที่
ได้ปกติไหม
แต่ที่
บ้านพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ
ที่เจ็บพูด
พูดได้แต่ว่าจะไม่ค่อยพูดแล้วล่ะจะจะพูดน้อยลงแล้วก็
เออ ค่ะ
จะหายใจแบบว่าเหนื่อยหน่อย
อืม
แต่แกก็นอนของแกปกติอะค่ะแกก็ไม่ไม่ได้มีอะไร
อืม ค่ะจริงๆแปดปีใช่ไหมคะที่คุณอาเป็น
ป่วย
เป็นผู้ป่วยติดเตียงมา
น่าจะประมาณค่ะประมาณ
ประมาณ
ค่ะ
นั้นค่ะ
ห้าห้าห้าเนอะปี
เออปีห้าห้า
ค่ะ
ห้าห้าห้าหก
สี่ห้าห้าเออห้าสี่ห้า
ค่ะ
ห้าห้าอ่า
ห้า ใช่
ตอนนั้นคือดูแลกันอะไรยังไง
ยังไง
ก็
บ้างคะ
บ้างครับ
ตอนนั้นพ่อก็อยู่บ้านอยู่บ้านสโนไวท์แต่พอที
อ๋อ
อืม
ปีหลังๆมาพี่ก็เลยรับมาดูแล
อืม
รับมาอยู่แต่พี่ก็สามสี่ปีแล้วล่ะ
ค่ะเออ
ค่ะ
แกได้สั่งเสียอะไรไหมครับก่อน
ไม่ไม่
ตอนหน้านั้นเลยที่พูด อะไร
ไม่เลยแกแกไม่พูดอะไรเลย
แกยัง แกยังดุอยู่เป็นคำๆนะอ่า
ยิ้มหัวเราะอยู่
ค่ะ
แก
ทุกวัน
อ่าพูด
ยังมีเป็นห่วงลูกๆคนไหนบ้างไหมครับทั้งเก้าคนเนี่ยที่แกพูด
แกก็คงห่วงสองคนเล็กนี้แหละสุดเพราะว่านอกนั้นทุกคนก็มีคือก็โตกันหมดมีครอบครัวไปหมดแล้วเนาะเราก็ก็ห่วงน้องสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
เรียนเชิญนะครับ
แต่คนนี้ก็เออก็เขาก็เริ่มโตแล้วล่ะจริงๆแล้วแต่พ่อเขาก็ห่วงอ่ะเพราะว่าเขาก็อยู่กับสองคนเล็กนี้มาตลอด
ท่านที่ ได้มาร่วมงานฌาปนกิจศพ ของแม่
เออน้องสโนไวท์เป็นยังไงบ้างคะคุณกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลิวนะครับ
ค่ะก็
สิริพิริยกุล
จริง ๆ เรื่องทำใจก็ทำใจไว้แล้ว
ก็เรียนเชิญลง ด้านบนศาลาอเนกประสงค์นะครับ
เหมือนเรารู้อาการมาเรื่อย ๆ ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือจะทรุดวันไหน แต่ว่าก็ทำใจเรื่องนั้นไว้แล้ว แต่คือการสูญเสียที่
มีท่านใด จะนำรถยนต์ออกจากลานบริเวณวัดไหมครับ
เราไม่รู้ว่ามันจะเมื่อไหร่เวลาไหน มันก็
เจ้าหน้าที่วัดลาดพร้าวจะปิดแผงเหล็กแล้วนะครับ
ลำบากใจที่จะแบบ จะกลั้น น้ำตาไว้เหมือนกันตอนที่รู้นะคะ
เราใช้เวลาทอดผ้าไตรบังสุกุลแล้วนะครับผม
เพราะว่าพี่เขากระจายข่าวมาบอกให้
เอ
ในฐานะเราเป็นน้องคนเล็กเรามีความผูกพันกับคุณพ่อมากมากน้อยแค่ไหนอะครับ
มีค่ะ ก็ <chuckles> มีมาตลอด ก็พ่อก็พาเที่ยวพามาอย่างงี้ตลอด พ่อห่วงครอบครัวอยู่แล้วค่ะ พ่อดูแล
มาเป็นรุ่นๆมาเป็นรุ่นๆพ่อจะเป็นคนชอบเล่นกับลูก
ใช่ค่ะใช่ พ่อ ใช่ๆ
ค่ะ
ชอบพาลูกไปไปไปเที่ยวไปกินไป
ไปเที่ยวไปสังสรรค์
อะไรแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ชอบพาลูกๆไปอ่ะพาเด็กๆไปแต่ว่าก็จะเหมือนเราก็โตกันมาทีละรุ่นเขาก็จะพาไปแต่ละรุ่นคล้ายๆกันว่าแบบเขาเขาก็เป็นคนห่วงลูกอ่ะชอบ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ชอบเล่นกับลูกชอบสนุกพาลูกไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอา
จริงๆในระหว่างที่คุณอาป่วยแกแบบมีใจสู้หรืออะไรขนาดไหนคะเพราะว่าก่อนหน้ามีเคยเคยไปเยี่ยมที่บ้านแล้วเหมือนท่านก็เหมือนอยากจะกลับมาแสดงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เราได้เห็น
เอ่อ คิดว่าพ่อ ย สู้มาตลอดนะคะ
อืม
วันที่แกทรุดมาก ๆ ก็ยังมองตาแกอยู่ว่าแกก็สู้ สู้ วันที่ดีขึ้นก็ดีขึ้นจนเราแปลกใจ คุยตอบโต้กับเราได้ แต่วัน บางทีร่างกายมันไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ย วันต่อมาก็ทรุดลงไปอีก แต่แกก็สู้มาตลอด
แต่เหมือนท่าน แต่เหมือนท่านก็ไปสบายนะ ไม่ต้องแบบเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ เหมือนนอนหลับไปแล้วก็แล้วเขาก็เหมือนเขาเขาหลับไปอ่ะหลับแบบสบายอะนะไม่ได้มีเฮือกไม่ได้มีแบบเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ที่เราเราก็รู้สึกว่าเราก็ก็โล่งใจเนาะเออสบายใจที่แกแบบหลับสบายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สบายใจ
ในฐานะลูกชายเห็นว่าจะบวชหน้าไฟทดแทนบุญคุณพ่อยังไงครับ
ครับ ครับใช่ครับ ก็เดี๋ยววัน วัน วันอาทิตย์นะครับ วัน วัน วันเผาก็จะบวชหน้าไฟครับ
เรียกว่าเป็นความตั้งใจของเรายังไง
ใช่ครับ
อืม
ใช่ ใช่ ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า ต้องบวชอยู่แล้ว ครับ ครับ
เรียกว่าทำเพื่อพ่อครั้งสุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ ครั้งสุดท้าย <chuckles>
ในสัญญาในฐานะลูกอยากจะทำอะไรหลังจากนี้ไปว่า ให้ตัวเองให้คุณพ่อไม่ห่วงเรายังไงบ้างครับ
ให้ไม่ห่วงเลย ก็ตอนนี้ก็ ผมบอกเขาก่อนหน้านี้แล้ว ก็บอกว่า "พ่อไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว" อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
เป็นหนุ่มแล้ว
<chuckles> ครับใช่ครับ
<chuckles> หนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
ก็เริ่มมีงานมีการอะไรโอเคหมดแล้วครับตอนนี้ ครับ
อืม
ทีแรกพ่อห่วงผมว่าเกเร <chuckles> ค่อนข้างเกเรครับคนเล็ก
อืม
ครับ
ความภูมิใจในคุณพ่อยังไงบ้างคะกับท่านเป็นที่รู้จักของแฟนๆละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อ
เอ่อ จริง ๆ ภูมิใจในทุก ๆ อย่าง ภูมิใจในความสามารถของพ่อภูมิใจในความใจดีของพ่อต่อทุกคน
อืม
ภูมิใจในความที่พ่อชอบสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่น ภูมิใจในทุก ๆ ด้านของคุณพ่อเลยค่ะ
วันนี้แก
ก็ถ้าพูดถึงพี่ๆในวงการอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่พี่นกรู้จักก็ทุกคนก็จะบอกว่าคุณพ่อก็เป็นเหมือนเอ่อผู้ใหญ่ที่น่ารักเวลาเข้ากองหรือไปถ่ายละครหรืออะไรทุกคนก็จะคิดถึงแกนะเพราะว่าแกก็เป็นคนน่ารักชอบเอ่อดูแลเอาใจใส่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อแกเป็นคนเหมือนมนุษยสัมพันธ์ดีอะเนาะแกก็แบบชอบคุยกับทุกคนแล้วก็คอยเอ่อเหมือน พบปะสังสรรค์อะไรแบบเนี้ยเรื่อยกับกับทางพวกทีมพี่ๆดาราน้องๆดาราอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ก็ภูมิใจที่แกเป็นคนน่ารักแล้วทุกคนพูดถึงคุณพ่อในแง่มุมที่ที่ดีที่น่ารักที่คิดถึงแกระลึกถึงแกอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอ insert
ขออินเสิร์ตนิดนึงนะ
เดี๋ยวหนูว่าตอนเย็นนะคะหลังรดน้ำศพน่าจะมี